อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
สวาก ปสัมพุทธ สุวิสุทธกันดาร ตัดมูลกาเลสมาน บ่มีมน มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ดาคี บ่พันพัว สุวคนทกันจร องค์ใดประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร อาระบบพระกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสาร ชี้ทาง นฤบาล อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเป็นสพิทจักร สุจรัตวิมลใส เห็นเหตุ ที่ไกลไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจหยาบสันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาลาบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อมศิระกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณยบาทนั้นนิรันดร สวากขาโต ภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ คือคุณากร สวดชอบสาคร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ทำใดมรรคโดยมรรคผล อีกแปดหุ่นยนต์ และก้าวดับทั้งนฤบาล สมญาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสุทธิ์พิเศษสุดใส อีกทางต้นทางคันไล นางขนางคางคาย ปฏิบัติปริยัติเป็นซอง คือทางดำเนินดุจคลอง ให้ล่วงรู้ปอง ดังโลกอุดรโดยตรง ข้าค้อนโอนอ่อนมุตตบง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา สุมโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิ ปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุพานิอัคขปุริสปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ ทรงได้สาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แห่งองค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบรรลุทางที่อัน ระงับระดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราศมัวมอง เขินห่างทางข้าศึกปอง บ่มิลำพอง กายและวาจาใจ เป็นเนื้อนางบุญอำไพ สร้างแด่โลกัย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมญาเอารสทศพล มีคุณอนนท์ ในเนกคุณนับเนื้อกลา ข้าวข้อนบหมู่พัสลา พบทรงคุณา พระคุณประดุจจรำพัน ในเนตคุณค่าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัตไซ จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ ในสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวร อย่าได้มีเวร อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อัพยาปัชชาโหตุ จงเป็น
สุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อนิคาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ
จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด 6 นาที